สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ทุกคนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 14 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-1 สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนัดที่ 14 จ่าฝูงเป็นของอาร์เซน่อลมี 33 คะแนน ที่ 2 เป็นแมนซิตี้มี 28 คะแนน ที่ 3 เป็นแอสตันวิลล่ามี 27 คะแนน ที่ 4 เป็นเชลซีมี 24 คะแนน คริสตัลพาเลซที่ 5 ซันเดอร์แลนด์ AFC ที่ 6 ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ 7 แมนยูที่ 8 ลิเวอร์พูลที่ 9 สเปอร์ที่ 11 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษ นัดที่ 15 ค่ำวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมทุ่มครึ่ง แอสตันวิลล่าพบอาร์เซนอล 4 ทุ่มตรง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบเบิร์นลีย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบซันเดอร์แลนด์ AFC ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบเบรนท์ฟอร์ด เอฟเวอร์ตันพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ AFC บอร์นมัธพบเชลซี เที่ยงคืนครึ่ง ลีดส์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูล คืนวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 3 ทุ่ม ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด 5 ทุ่มครึ่ง ฟูแล่มพบคริสตัลพาเลซ คืนวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมตี 3 วูฟเวอร์แฮมตันวันเดอเรอร์สพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาวซัลโวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนัดที่ 14 เออร์ลิง บราวท์ฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 15 ประตู อีกอร์ ทีอาโก เบรนท์ฟอร์ด 11 ประตู แดนนี่ เวลเบก ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 7 ประตู ชองฟิลิป มาเตต้า คริสตัลพาเลซ 7 ประตู อองตวนเซเมนโย AFC บอร์นมัธ 6 ประตู ไบรอัน เอมเบโม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5 ประตู นิก โวเดอร์มัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 5 ประตู ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ